ไปหาของกินกันต่อดีกว่าฮะ
ได้ค่ะท้องร้องพอดีเลยนะคะ
ที่จังหวัดพิจิตรเขาเชิญเที่ยวงานนะครับมหกรรมสินค้าเกษตรมะม่วงคุณภาพดีส้มโอดังมะยงชิดเด่นนะครับของดีจังหวัดพิจิตรอุดหนุนเกษตรได้นะฮะ 5-7 มีนาคมนี้ครับ เตรียมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเลยนะฮะที่จังหวัดพิจิตรนี่เองครับท่านรังสรรค์ตันเจริญครับผู้ราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยเกษตรจังหวัดนะครับพาณิชย์จังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยนะครับนี่บรรยากาศในงานนี่คือการแถลงข่าวร่วมกันนะครับเตรียมจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรมะม่วงคุณภาพดีส้มโอดังมะยงชิดเด่นของดีจังหวัดพิจิตรงานเนี่ยมีขึ้น 5-7 มีนาคมนี้นะครับจัดงานกันที่ริมฟุตบาทตั้งแต่บริเวณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรยาวไปจนถึงหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมเลยครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเป็นการเปิดโอกาสค่ะให้พ่อค้าแม่ขายเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะคะมาขายผลผลิตที่มีคุณภาพให้กับพี่น้องคนพิจิตรนะคะและก็ณตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานมาค่ะว่าจังหวัดพิจิตรณขณะนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มานานกว่า 2 เดือนแล้วนะคะและกิจกรรมภายในงานเน้นย้ำค่ะภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 แบบเข้มข้นเลยถือเป็นโอกาสอันดีนะคะของคนพิจิตรค่ะที่จะได้บริโภคผลไม้นานาชนิดคุณภาพต้องบอกกันเลยนะคะว่าเป็นคุณภาพส่งออกต่างประเทศคุณผู้ชมคะภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองผิวสวยหวานรสชาติอร่อยใครที่ชอบแบบกรอบๆนะคะมะม่วงฟ้าลั่นเพชรบ้านราชนะคะส้มโอส้มท่าข่อยส้มขาวแตงกวาส้มทองดีนะคะและอีกหนึ่งผลไม้ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะมะยงชิดค่ะหรือว่ามะยงไข่ไก่นะคะที่จังหวัดพิจิตรใครได้ทานก็ต้องติดใจค่ะคืออมเปรี้ยวนิดๆแต่ถ้าใครชอบหวานปลอกเปลือกให้หมดนะคะแล้วก็ทานไปเคล็ดลับในการทานมะยงชิดให้อร่อยนะคะอย่าทานตอนท้องว่างนะคะคุณผู้ชมค่ะคือลิ้นของเราเนี่ยยังรับรสได้แบบว่ารสจะแหลมจนเกินไปให้ทานข้าวไปก่อนเสร็จแล้วให้ทานมะยงชิดเนี่ยปิดท้ายถ้าคุณ
โอ้โหนี่เป็นเทคนิคเลยนะฮะ
ใช่ถ้าทานมะยงชิดก่อนทานข้าวนะคะเราเนี่ยลิ้นของเราเนี่ยจะได้รับรสที่แหลมเพราะฉะนั้นความเปรี้ยวความขมเนี่ยเวลาทานเราจะสัมผัสได้ดีกว่าทานข้าวแล้วทานอร่อยค่ะ
อ๋อ เหมือน ลิ้นจะชัดเกินไป่นะฮะแล้วก็ถ้าอ่ยากให้ไม่เปรี้ยว
ใช ใช อือหือปอกเปลือก
ปอกเปลือกเอามันเปรี้ยวที่เปลือกเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณเจต
โอ้โหนะฮะปกตินี้เช็ดนิดนึงก็กัดกรวบเลยนะฮะ
ต้องปอกเปลือกออก ปกติของเราอะนะแต่กินทั้งเปลือกก็ดีค่ะได้วิตามินที่ดีแล้วก็ตอนนี้จังหวัดพิจิตรก็มีการส่งเสริมนะคะการปลูกผลไม้นะคะที่เป็นผลไม้ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะไปกันได้ในงานนี้
ครับ
5-7 มีนาคมนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะวันศุกร์นี้ค่ะที่ 5 นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะจะสัมภาษณ์โฟนอินสดๆบรรยากาศนะคะในพิธีเปิดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันด้วยค่ะ